สวัสดีค่ะ มุมมองกฎหมายสไตล์ดรทิพย์ค่ะทนายความ CB Lawfirm และอาจารย์พิเศษศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคเก้าค่ะ วันนี้เราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ยืมเงินนะคะ การกู้ยืมเงินเกินกว่า สองพัน บาท จะต้องมีลายลักษณ์อักษรนะคะ จะต้องมีการทำสัญญาเงินกู้กันเอาไว้นะคะ มีผู้กู้และผู้ให้กู้ลงลายมือชื่อร่วมกันค่ะ ถึงจะสามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้ตามกฎหมายค่ะ แต่ในกรณีผู้ให้กู้นะคะ หรือว่าเจ้าหนี้ไม่มีลายลักษณ์อักษรไม่มีสัญญากู้ใดๆเลยกับลูกหนี้ เอ๊ะทำยังไงดี เราจะฟ้องร้องบังคับคดีเอากับเขาได้ยังไงได้บ้างเนาะมาฟังกันเลยนะคะว่า เจ้าหนี้สามารถทำหนังสือรับสภาพหนี้นะคะ กับลูกหนี้หรือว่าผู้กู้ยืมเงินกับเราได้ค่ะ ในส่วนของการทำหนังสือรับสภาพหนี้นะคะ ต้องเป็นหนี้ที่มีอยู่จริงบังคับได้ตามกฎหมายด้วยนะคะ และสองจะต้องไม่ใช่หนี้ที่เกิดจากการพนันขันต่อค่ะ และสามจะต้องไม่ใช่หนี้ที่เกิดจากการกระทำการที่ผิดกฎหมาย อาทิเช่น มีการซื้อขายยาเสพติด หรือว่าจ้างกันไปกระทำการฆ่าบุคคลอื่นให้ตาย หรือไปทำร้ายของบุคคลอื่นให้ตายนะคะ แบบนี้ก็ไม่สามารถเอามาระบุในหนังสือรับสภาพหนี้ได้นะคะ แต่ในวันนี้เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสัญญากู้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการกู้ยืมเงินที่ไม่มีสัญญากู้ หากทำหนังสือรับสภาพหนี้แล้ว เจ้าหนี้จะได้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ได้บ้าง กฎหมายนะคะกำหนดอัตราดอกเบี้ยในเรื่องของการกู้ยืมเงินให้สูงสุดได้ไม่เกินร้อยละสิบห้านะคะ แต่หากไม่ระบุหรือไม่กำหนดกันเอาไว้นะคะ เวลาฟ้องร้องบังคับคดีกัน กฎหมายให้สิทธิ์นะคะ แก่เจ้าหนี้หรือผู้ให้กู้นะคะร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีเท่านั้นนะคะ และในการนี้นะคะ เวลาที่จะฟ้องร้องบังคับคดีกัน หนังสือรับสภาพหนี้มีประโยชน์สำหรับท่านเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ แต่ในกรณีที่ลูกหนี้ปฏิเสธที่จะทำหนังสือรับสภาพหนี้นะคะ ให้ท่านไปขุดค้นเอาแชทข้อความใดๆ ทางไลน์ก็ดี Messenger ก็ดี หรือข้อความใดๆก็ได้นะคะ ที่ท่านมีการพูดคุยกันนะคะ ทางอิเล็กทรอนิกส์ ตรงนี้ถือว่าเป็นพยานหลักฐานชิ้นหนึ่งได้เลยนะคะว่ามีการลงลายมือชื่อ หรือไม่มีการลงลายมือชื่อ แต่มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ยืมเงินในแชทไลน์หรือแชทส่วนตัวอย่างนี้นะคะ ทางกฎหมายอนุโลมให้ท่านใช้พยานหลักฐานตรงนี้ ในการฟ้องร้องบังคับคดีเอากับลูกหนี้ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ